จบไป
อะไรอยู่ในกระบอกไม้ไผ่อ่า
ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
หนอนหนอนรถด่วน
โอ้โหนี่ความรู้เก่ามากนี่
อ่ะ
กระบอกไม้ไผ่ตอนนี้มีคนไปทำเป็นเค้กกระบอกไม้ไผ่แล้วคุณรัชนี
อันนี้เค้กเหรอคะ
อ๋อเป็นของคุณขวัญหทัยหนูเลิกนะครับเอ่ออายุสามสิบปีแล้วฮะอดีตพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตนี่แหละครับเขาก็ ทำเค้กใส่กระบอกไม้ไผ่คือวันที่เขาจะไปออกงานโอ้ยคนทำหน้าตาดีด้วยนะฮะ
อ๋อ เออสวยนะคะ
เออ แล้วแกก็ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มี
กล่องกล่องใส่
ไม่มีกล่องเอ่อที่จะใส่เค้กแล้วจะไปออกงานกล่องมันหมดพอดี
อ่า อืม
ทำไงวะนึกไปนึกมาเอ๊ะที่บ้านเคยทำข้าวหลามแล้วเราก็ลองเอากระบอกข้าวหลามเนี่ยมาใส่เค้กดูสิ
อืม อืม
อ่า หลังจากนั้นปรากฏว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าคุณรัชนีเอ้ย
เอ้า มันไม่สุกเหรอคะ
โอ้
ขายดิบเหรอคะ
โอ้ยขายดี แหมคนซื้อเยอะ
อ๋อนี่นี่นี่เขาแต่งหน้าเค้ก โอ้ย
วันหนึ่งนะได้สองสามร้อยกระบอกอะ
โอ
กระบอกละเจ็ดสิบแปดสิบอะคิดดูแล้วกัน
้ โอ้ เออได้ราคาเนาะ
นี่